สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะคะ เป็นการดูดวงความรักตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศี อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ในท้ายคลิปจะสรุปไพ่ให้สำหรับคนมีคู่ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือแล้วก็คนโสดนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ มาดูกันว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภานี้ไพ่มีจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะไพ่ใบแรก Eight of Wands แม่หมอก็แปลกใจอยู่เหมือนกันสับหลายครั้งตัดก็หลายครั้งแล้วนะคะไพ่ ตำแหน่ง ที่1ตรงกับ ของราศีพิจิกแล้วก็ราศีตุลเลยนะคะแม่หมอก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะก็ ไม่ได้สับแค่ 2-3 ทีนะคะสับไพ่หลายครั้งกรีดไพ่ตัดไพ่นะคะแต่ก็ยังได้ใบแรกตำแหน่งเดียวกัน3คลิปติดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ที่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีเรียกว่าสิ่งที่เคย มี สมมุติว่าเดือนก่อนหน้านี้มันมีปัญหานะคะก็เรียกว่าเดือนนี้หายใจหายคอได้บ้างแล้วก็สิ่งความสัมพันธ์ของคุณนะคะในเรื่องความรัก Eight of Wands มาบอกว่าอะไรนะคะมันพัฒนาขึ้น นะคะดีขึ้นการพูดคุยกันการปฏิสัมพันธ์กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดียิ่งมาบวกกับ The Lovers นะคะ คุณมี คนรักที่คอยสนับสนุนคุณได้พบเจอกับคนที่จริงใจนะคะแล้วก็เขาก็ พร้อมที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ แต่ว่ายังไงเอ่ยมันมี Two of Swords เข้ามานะคะ Two of Swords บางท่านถึงแม้ว่าในเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้จะพัฒนาไป อย่างดีแต่ว่ามันมีปัญหาบางอย่างซึ่ง เมื่อเราโตขึ้นต้องบอกว่าความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคนแล้วความรักมันมีคนรอบๆข้างเข้ามาเกี่ยวพันบางครั้ง คนสองคนรักกันแต่คนที่อยู่ข้างๆเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะคะบางครั้งอาจจะไม่ได้ถูกใจแม่ยายอาจจะไม่ถูก อาจจะเข้ากันกับน้องสาวพี่สาวเขาอะไรแบบนี้เขาไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือการตัดสินใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งของเพื่อนๆในบางครั้งบางท่านอาจจะกำลังคุย เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายนะคะการ ตัดสินใจครองชีวิตคู่ ของคุณและเขาแต่ว่ายังไงเอ่ย สองดาบมาบอกว่าเหมือนกับช่วงนี้เพื่อนๆยัง มีบางอย่างให้ มันมีเรื่องบางเรื่องที่ยังค้างคาใจ ของคุณอยู่นะคะ รอการตัดสินใจว่าจะยังไงต่อไปนะคะ The Lover อีกความหมายหนึ่งบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะความรักมา ขั้นที่สุกงอมแล้วนะคะ มันมี Six of Pentacles เข้ามา 6 เหรียญ 6 เหรียญเนี่ยเป็นรูปคนที่กำลัง โปรยเงินให้กับ นะคะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังโปรยเงินให้ชายอีกคนหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับการที่ คุณอาจจะมี ตัวคุณเองอาจจะ มีปัญหาใดๆก็ตามที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากแฟนหรือในช่วงนี้แฟนของคุณก็ลองสลับกันดู เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือบางอย่างอะไรจากคุณนะคะ ความรักคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนยังไงคุณก็ได้พบคนที่ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเช่นเดียวกัน เมื่อยามที่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเดือดร้อนนะคะ Six of Pentacles คือการช่วยเหลือ บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องไปหวังผลตอบแทนคือคุณก็ พร้อมที่จะช่วยด้วยความเต็มใจ นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่หยิบยืมช่วยเหลือกันนะคะ เรียกว่ามันเป็น ความรักเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรา จะพึ่งพาเขาฝ่ายเดียวบางครั้งเขาก็เดือดร้อนนะคะก็ เพื่อนๆชาวราศีกรกฎก็พร้อมที่จะช่วยคนรักนะคะหรือว่าพร้อมที่จะช่วยชาวสองนะคะอย่างเต็มใจเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นมีแฟนก็พร้อมที่จะ กัดก้อนเกลือกินหรือว่าลำบากจับมือฝ่าฟันอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมามี Knight of Wands เข้ามา Knight of Wands บางท่านอาจจะได้ พูดคุยกับหนุ่มธาตุไฟนะในช่วงนี้มีเมษสิงห์ธนูเข้ามา เดี๋ยวดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงต่อไปมี Five of Cups เข้ามา 5 ถ้วยเนี่ย เขาคนนี้เป็นคนเก่าๆของคุณหรือเปล่านะคะ Knight of Wands เนี่ยธาตุไฟนะคะอาจจะคุยกับธาตุอื่นก็ได้แต่ถามว่าธาตุที่โดดเด่นที่ไพ่พูดถึงเนี่ยณขณะนี้คือธาตุไฟ มี Five of Wands Five of Cups เนี่ยหมายถึงว่า เรื่องราวบางเรื่องเพื่อนๆต้อง ปล่อยวางให้ได้นะทิ้งมันไว้ข้างหลังแล้วก็เดินต่อไปได้แล้วนะคะ อดีตเก่าๆเรื่องที่มันทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนะคะคนที่ เป็นอดีตนะคะเรา ต้องข้ามผ่านจุดๆนั้นไปให้ได้นะคะมีสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะ5ถ้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของอดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวดนอนฝันร้ายแล้วมักจะนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ยังคง มีเข้ามาแวะ วนเวียนนะคะ วนเวียนอยู่ในหัวอยู่ในสมองในใจ ในบางครั้งเวลาที่เผลอคิดไปอะไรแบบนี้นะคะ การที่ ยึดกับอดีตมันทำให้คนปัจจุบัน เขาทุกข์ใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีคนดีๆรอคุณอยู่ณปัจจุบันแล้ว เพราะฉะนั้น จงทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังแล้วก็ เดินไปสู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ยังมีประตูอีกหลายบาน ถนนอีกหลายเส้นที่กำลังรอคุณอยู่ สี่ไม้มาบอกว่าเนี่ยชีวิตของคุณในช่วงนี้กำลังพัฒนาไปมั่นคงขึ้นนะคะ คำว่าครอบครัวมันเป็นการเรียกว่าสร้างรากฐานค่อยๆเจริญเติบโตไป มีสีนอกจากจะมีสีไม้แล้วมีสีเหรียญเข้ามานะคะ สี่เหรียญในช่วงนี้เรียกว่า ต่างฝ่ายต่างช่วยกันเก็บออมนะคะเพื่อ อนาคตของคนทั้งสองนะคะ สิ่งใดๆที่ ชาวราศีกรกฎกำลังจะเผชิญ ตั้งแต่ณเวลานี้เป็นต้นไป มันจะ ความสำเร็จต่างๆมันจะมาได้ด้วยคุณความสามารถของตัวคุณเองนะเพราะว่ามันมี The Strength เข้ามา The Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ แล้วก็ถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีสิงห์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองเนี่ย ดูได้ทั้งชายและหญิงนะ ตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆว่า The Strength บอกให้เพื่อนๆอดทน แล้วก็พยายาม อุปสรรคและปัญหาต่างๆการที่ต้องเอาชนะใจคนรอบข้างเอาชนะใจแม่ยายเอาชนะใจครอบครัวของเขา อะไรแบบนี้นะคะ คุณทั้งสองคน ต้องช่วยกันนะคะถ้ารักกันก็ต้อง อยู่เคียงข้างกันนะคะ ผู้หญิงคนนี้มี The End มี Infinity อยู่บนศีรษะ นะคะ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วย สติปัญญาของคุณนะคะเมื่อเรามีสติเนี่ย ปัญหาต่างๆมันก็สามารถถูกแก้ไขได้โดยง่ายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ The Strength ก็คือในช่วงนี้คุณอาจจะดูแข็งๆไปหน่อยนะคะสำหรับ แฟนของคุณนะคะ ช่วงนี้ปัญหาอะไรต่างๆมันก็มากมายอยู่แล้ว บางครั้งคนรักของเราก็อยากเห็นคุณ มี ใบหน้าที่ มีรอยยิ้มอะไรแบบนี้บ้างนะคะช่วงนี้คุณเหมือนกับจะจัดการเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ด้วยตัวของตัวเองจนบางครั้งคนรอบๆข้างก็เป็นห่วงแล้วก็เขาก็ต้องการความรักความเข้าใจจากคุณเช่นเดียวกัน นะคะ มี Seven of Wands ในช่วงนี้มีภารกิจต่างๆมากมายเหลือเกินที่ให้คุณต้องจัดการไม่ว่าจะเป็น เรื่องของตัวคุณเองหรือว่าเรื่องของคนรอบๆข้างคุณก็สามารถที่จะ จัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องครอบครัว นะคะคุณเป็นเหมือนผู้หญิงที่อยู่ในภาพเนี่ย The Strength นะคะหรือว่า สลับกันได้ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟัง สถานการณ์ต่างๆ Seven of Wands บางครั้ง คนที่เราไปถูกอกถูกใจเขาหรือคนที่คุณกำลังคบคนที่คุณกำลังคุยเนี่ยกว่าจะได้คบหากันมันไม่ง่ายนะคะ ต้องใช้เวลาแล้วก็บางท่านอาจจะมีคู่แข่ง นะคะในความสัมพันธ์ที่คลุมเครืออาจจะ มีคนที่ชอบคนคนเดียวกันหรืออาจจะไม่จำเป็นต้อง ไปแย่งแข่งกับใครให้แข่งกับตัวคุณเองให้ พิสูจน์ใจให้เขาได้รับรู้ว่าคุณจริงใจนะคะมีความจริงจังจริงใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ในบางครั้งถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาฟังนะคะ The Strength บอกว่าให้คุณพูดคำว่าค้าขาจ้าจาบ้างก็ได้นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ เห็นคุณช่วงนี้ค่อนข้างตึงๆนะคะคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหน้ามึนตึงใส่ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะสตรองมากเลยนะช่วงนี้นะ แล้วก็การให้เกียรติกันมีความสัมพันธ์นะคะในเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าชาวสองบางท่านอาจจะเป็น ชายหนุ่มที่เข้ามาฟังก็ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างมีความเกรงอกเกรงใจแฟนนะคะ ถ้าคุณเป็นหนุ่มชาวราศีกรกฎคุณค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติแฟนของคุณมากเลยทีเดียวนะคะถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายให้นะคะว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมแต่ไพ่ energy โดยรวมดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าการตัดสินใจ ในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคและปัญหามีเรื่องราวเก่าๆมีเรื่องเดิมๆเข้ามา ทำให้คุณหยุดชะงักทำให้คุณต้องคิด ไตร่ตรอง ดูนะคะคุณอาจจะยัง ไม่พร้อมที่จะตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามีสองดาบเนี่ย กำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ เนี่ย สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือคุณเอาเรื่องในอดีตกลับมาวนเวียนอยู่ในสมองนะคะยังขจัดมันออกไปจากหัวใจยังขจัดมันออกไปจากสมองไม่ได้บางครั้งนี่แหละคือปัญหาของคุณนะคะ ยังสลัด เรื่องบางเรื่องออกจากสมองไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องเหล่านั้นมันค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณและครอบ คนที่คุณกำลังคุยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวความรักของคุณ ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ มือของคุณและแฟนค่อนข้างที่จะจับกันแน่นมากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้น อุปสรรคและปัญหาต่างๆ สามารถจะผ่านพ้นไปด้วยสติปัญญาความสามารถความอดทน ความพยายามของตัวคุณเอง The Strength นะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ขยายให้นะคะ การสับไพ่อาจจะมีเสียงดังบ้างต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอไพ่3ใบให้สำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะ ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติม ในช่วงนี้มันมีอุปสรรคและปัญหามาท้าทายความสามารถของคุณทั้งสองคนนะ10ดาบเนี่ย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเลยนะว่า ปัญหาใดๆถ้าเข้ามา ถ้ามือของคนสองคนจับกันแน่นพอ คุณก็สามารถฝ่าฟันมันไปได้ The Hangman ปกติแล้วจะห้อยหัวอันนี้เดินข้ามเชือกเลยนะไม่ได้กลัวเลยนะคะ อุปสรรคใดๆก็ตามคุณ เป็นเหมือน The Strength เนี่ยอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะคุณไม่เคยเกรงกลัวอะไรถ้าคุณ คิดว่ามันอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องคุณสู้เต็มที่นะคะแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะได้รับข่าวดีกับการ ที่ ต่อสู้เพื่อความรักในครั้งนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีสถานะความรักที่ดีอยู่แล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็ฟัง โดยใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ฟังแล้วก็ปล่อยวางนะคะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยเอาไว้เพราะส่วนใหญ่ไพ่จะไปตรงกับคนที่เขากำลังมีปัญหามากๆนะคะ ได้ไพ่ค่อนข้างดีนะคะไพ่ส่งคาถามาให้คุณไว้จัดการกับเรื่องราวที่มันไม่ดี นะคะไว้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะ มีหนุ่มธาตุไฟนะคะอาจจะคุยกับหนุ่มธาตุอื่นก็ได้แต่ธาตุไฟโดดเด่น นะคะ เข้ามามีอิทธิพล แล้วก็ตัวคุณเองในช่วงนี้ก็เป็นเหมือนดั่ง Queen of Cups นะคะหรือไม่หนุ่มบางท่านนะจะกำลังคุยอยู่กับสาวธาตุน้ำก็ได้กรกฎมีนพิจิกกรกฎอาจจะคุยกับธาตุน้ำด้วยกันเองก็ได้นะคะในช่วงนี้ นะคะสี่เหรียญไพ่ซ้ำนะคะ เรื่องราวหลายๆอย่างบางครั้งคุณ การที่จะทำให้คุณผ่านพ้นมันไปได้การที่ มีเวลาให้กับตัวเองเนาะ มีเวลาให้กับตัวเอง แบ่งเวลาทำในสิ่งที่คุณมีความสุขนะคะ อาจจะเป็นดูหนังฟังเพลงใน โลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ต นะคะ อะไรแบบนี้แล้วก็ ช่วงนี้คุณมีเรื่องราวของการ เก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บางท่านมี อยากให้แบ่งเวลาเพื่อที่จะ ขออภัยนะคะ เสียงดังเมื่อกี้ อยากให้แบ่งเวลา ให้ตัวเองได้มีมุมเล็กๆ ให้มีเวลาสัก 5 นาที 10 นาทีในการคิดพิจารณาบางครั้งเรา ทำเพื่อคนอื่นมากจนเกินไปจนลืมนึกถึงตัวเอง สี่เหรียญเนี่ยบางครั้งคุณอยากปลีกวิเวกนะคะ อยากปลีกตัวออกจากสังคมที่มันวุ่นวายนะคะ ทำได้นะ แล้วก็แนะนำให้ทำด้วย เพราะว่า เมื่อคุณ มีเวลาอยู่กับตัวเองสักพักมันจะทำให้คุณ มีสติเกิดขึ้นนะคะ มีสติมีสมาธิแล้ว เมื่อเกิดสมาธิแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดี นะคะ เหมือนกับ The Strength คนนี้ เขาไม่ได้นั่งเฉยๆนะคะ บนหัวเขาเนี่ย มีเรื่องให้คิดมีใช้สติปัญญาอยู่ตลอด นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่จัดการกับปัญหาโดยใช้ปัญญา นะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับคนมีคู่นะคะ สิ่งที่จะแนะนำก็คือ มีเวลาให้กับตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะ ออกไปพบเจอเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะ แล้วก็คนดีๆกำลังรอคุณอยู่นะ The Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษ ถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีเมษก็อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะดี หรืออาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ก็ลองดู แต่ว่าคนที่คุณได้พบเจอเนี่ยก็เหมาะสมกับคุณนะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับ ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือได้ไพ่ King of Swords บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมอยู่ก็ได้นะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้ระวังเรื่อง ไพ่ซ้ำนะเนี่ยสองดาบนี้หน้าตาอย่างนี้สองดาบนี้จะเป็นการงัดข้อกัน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ แล้วก็ยิ่ง อาจจะได้ปะทะกับหนุ่มธาตุลม ซึ่งเขาก็เป็นคนที่คิดไวทำไวปากไว นะคะ พูดจาตรงไปตรงมาอาจจะเป็นคนคนนี้หรือเปล่านะ ก็ลองดูว่า ดู มี5ถ้วยเนี่ย ไพ่ซ้ำว่า มันมีเรื่อง สิ่งที่คุณเถียงกันน่ะ ปัญหาที่อยู่ในบทสนทนาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆที่เคยเถียงกันมาแล้วก็หยิบยกออกมาพูดกันอีก อะไรแบบเนี้ย Five of Cups จึงบอกว่า โอเคก็ ในเมื่อมีประเด็นให้ต้อง ถกเถียงกันก็เถียงกันให้พอนะคะไพ่แนะนำว่าก็ พูดคุยกันเปิดใจคุยกัน ว่าเราจะไปทิศทางไหน นะคะ เพราะว่าดอกทานตะวันเนี่ย เขาชูช่อสู้กับแสงอาทิตย์ไม่ได้หลบ เหมือนกับชีวิตของคุณน่ะ มันไม่ได้หนีปัญหา ดอกทานตะวันเนี่ยไม่ได้กลัวความร้อนของแสงอาทิตย์เลย นะคะ ชีวิตของคุณก็เช่นเดียวกัน หันหน้าเข้าสู่ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ ให้หันหน้าคุยกับแฟน เคลียร์กันเลยนะคะ อย่าให้ข้ามวัน จะดีที่สุด The Magician เนี่ยคุณสามารถจะจัดการกับสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเอง เหมือน The Strength เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่ง นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ มันค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะ 6ไม้เนี่ย ก็คล้ายๆกับ7ไม้นี่แหละ คือมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความรักอาจจะ มีทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไปนะคะ ไม่ได้ผ่านไปแบบรวดเร็ว ไม่ได้คบกันสัก 2-3 เดือนปุ๊บ แล้วก็จะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน คือ เห็นไหมคะว่าผู้ชายในภาพเนี่ย เขาค่อยๆใช้เคียวเกี่ยวข้าว ไม่ใช่ว่าเป็นรถไถที่มาเกี่ยวกัน3วิ แล้วก็จะได้ข้าวไปพูนเต็มรถนะคะ รถบรรทุกอะไรแบบเนี้ย คือค่อยๆเก็บเกี่ยว เหมือนกับความรักของคุณน่ะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา หนักนิดเบาหน่อยก็ค่อยๆ เรียนรู้กันไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็สามารถจะจัดการได้ แล้วคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนี่ก็เป็นเหมือน The Magician เก่ง นะคะ คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยให้คำแนะนำ นะคะ ได้พบเจอแต่คนที่ ฐานะเหมาะสมกันนะคะ แล้วบางท่านก็โชคดีว่าบางท่านก็อาจจะเจอคนที่ เก่งกว่าด้วยอะไรแบบเนี้ย มีแฟนเก่ง มีแฟนหน้าตาดี มีแฟน ฐานะดี อะไรแบบนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย อะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไป เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่จะต้อง ให้ตัดสินใจให้ต้องพูดคุยกันถกเถียงกันนะคะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดให้ไพ่7ดาบ อย่าไปคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครมาชอบคุณ7ดาบบางครั้งเราอาจจะไปชอบเขาแอบส่องแอบติดตามหรืออาจจะเป็นชาวสองที่อาจจะมาตกหลุมรักแอบดู ชาวกรกฎก็ได้นะคะมีคนแอบชอบคุณอยู่ คนคนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะไพ่ซ้ำด้วย Magician ตัวคุณเองในตอนนี้ก็เหมือนกับ อาจจะเหมือนกับ The Magician ในไพ่นี่แหละนะคะ ก็สลับกันได้นะทั้งชายหญิงผู้หญิงก็เป็น The Magician ได้นั่นก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเนี่ย8ไม้เนี่ยคือ ชีวิตของคุณในตอนนี้มันก้าวกระโดดพัฒนาไปไวคุณมีเพียบพร้อมทุกๆอย่าง คนรอบๆข้างก็อยากจะทำความรู้จักอยากจะพูดคุยด้วยนะคะเหมือนกับ The Magician คนนี้นะคะเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี คุยกับใคร คุยง่ายนะคะไม่มี แบบ อะไรที่จะต้อง ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากอะไรเงี้ยเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคน friendly อะไรแบบนี้The Devil ก็มา The Devil บอกว่าให้ระวังเรื่องการที่บางครั้งอาจจะไปคุยกับคนที่เขาอาจจะมี เจ้าของแล้วโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือว่าตัวคุณเนี้ยอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีคนอาจจะ มาชอบมาคลั่งไคล้มาติดตามอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรก็ได้นะ The Devil นะคะ คบใครถ้าเพิ่งรู้จักกันก็ศึกษาดูใจกันให้ดีๆนะคะ The Devil มาเตือนนะว่าบางครั้ง หน้าเขาอาจจะหน้าตาดีๆแต่บางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงที่เขามา ทำความรู้จักกับเราเนี่ยเขาต้องการอะไรนะคะ เนี่ยนะคะไพ่ซ้ำใหม่ละ6ไม้บอกให้เพื่อนๆค่อยๆรู้จักค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆพูดคุยกันไปนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งอะไร เพราะว่าอะไรเอ่ย ไม่ตัวคุณเอง ก็อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ย7ถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แรงแล้วก็ มีตัวเลือกเยอะนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมี สำหรับคนโสด บางท่านไม่ได้โสดสนิทนะบางท่านก็มีเพื่อนคุยหลายๆคนแต่ยัง ไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครเป็นพิเศษอาจจะมีอยู่บ้างแล้วแต่ก็ยังขอคุยไปก่อนในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจ ยังไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างอาจจะสำหรับบางท่านนะต่างคนอาจจะมีคนคุย ต่างคนอาจจะมีคนคุยเป็นของตัวเอง 9ไม้เนี่ย อาจจะต้องรอหน่อยนะเรื่องคู่นะคะ สำหรับบางท่านที่ยังไม่พร้อมที่จะ ตัดสินใจมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรแบบนี้นะคะ 9ไม้บาง9ไม้มาบอกว่าคือมัน รูปเท้าเนี่ยมันค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆก้าวนะคะแต่ว่ามีคนให้คุยแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย คือมีคนเข้ามาให้คุยแต่การที่จะตัดสินใจเลือกแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางท่านขอคุยไปก่อนบางท่าน ก็มีโอกาสพัฒนานะคะ มันอยู่ที่คนสองคนจะเป็นคนตัดสินใจนะคะแม่หมอก็อ่านไปตามหน้าไพ่ว่า คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคู่รักกันในอนาคตนะคะ เนี่ยสำหรับคนโสดยินดีด้วยนะไม่โสดแล้วนะคะในช่วงต้นเดือนพฤษภานี้ก็ลองสังเกตตัวเองดูให้โอกาสตัวเองลืมเรื่องราวต่างๆทิ้งอดีตที่มันไม่ดีไปข้างหลังได้แล้วนะคะไปพบเจอกับคนใหม่ๆได้แล้วนะคะทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยนะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีความสุขบ้างนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะสิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไป สุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ไว้พบเจอกันคลิปหน้าขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดี สวัสดีค่ะ